วันนี้ถ่ายดอกไม้มาอวด อันนี้เศรษฐีเรือนนอก ที่ดูเป็นแล้วเพราะว่าเขาไปดูใน ใน YouTube มาเขาอธิบายให้ฟังว่าเขาเป็นยังไง เออข้างนอกเขาจะเป็นสีขาว ข้างในเขาจะเป็นสีเขียว อันนี้เศรษฐีเรือนนอกค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ โชคดีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามันออกดอกแล้วจะโชคดี อันนี้คือปลูกได้ดอกค่ะ ปลูกไม่นานจริงๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดโกหกยายไม่โกหก ขอให้ยายโชคดีเถอะนะ ถ่ายให้ดูค่ะ ดูดูดินข้างในยังได้เลยค่ะว่าปลูกไม่นาน ไปได้มาจากห้องคนไข้อย่างที่ยายเล่าให้ฟัง แล้วก็ ยังมีเรือนในอีกเอ้ยเรือนกลางเรือนกลางเรือนกลางยังไม่ออก เพราะเอาแขนงเขามาปลูก อันนั้น อันนั้นเรือนกลางที่เขาบอกว่าเป็นสีเขียวๆทั้งหมด อ่าก็คิดว่าเป็นเรือนกลางละค่ะ แต่อันเนี้ย เรือนนอกออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้เห็นดอกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆ อันนี้เป็นเมนูดอกไม้โดยเฉพาะ ยายถ่ายมาอวด สวยมากค่ะ แล้วก็ปลูกข้างบ้านอีก สวยมากค่ะ ดอกไม้ แล้วก็ปลูกไปตรงนั้นอีก ดอกกุหลาบ สวยๆทั้งนั้นเลยดอกไม้เวลามันออกมันสวยมากเลย มันดูแล้วสดชื่นวันนี้อากาศดี แดดออกนะคะ ฝนตกมาสามวัน ตอนนี้เก้า ถ้ายายเล่นหวยนะยายถูกจริง เพราะว่านับ แล้ว เนี่ยสงสัยจะติด แต่ถ้ามันติดจริงๆก็ต้องเอาออกบ้างแหละ เอาไว้ทีเดียวไม่ได้ ออกอีกแล้วออกดอกอีกแล้ว วันนี้ถ่ายถ่ายมาอวด วันนี้ สำหรับดอกไม้โดยเฉพาะ กุหลาบหน้าบ้าน หอมชื่นใจ หอมจริงๆ เวลาดอกไม้มันออกแล้วมันสวย อะไรจะสวยเท่าดอกไม้ไม่มีอ่ะ ดูสิ เหลืองอลามเชียว ดอกไม้สวย หน้าบ้าน สวยมากค่ะ แล้วก็ข้างใน แล้วก็ข้างนอกสวนอีก ดูสิ สวยมากเลย ถ่ายมาอวด สีแดงก็มี หมดแค่นี้ละค่ะขอ
ดอกไม้สวยๆ สามีเก็บมาให้ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ทุ่งหญ้านะคะ สามีเก็บมาทำวันนี้ทำช่อดอกไม้ให้ น่ารักมาก สามีไปเดินเล่นกับหมาแล้วเก็บมาให้นะคะ สวยไหม สวย ขอบคุณนะคะคุณสามี รักมากเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆ คุณสามีเอามาให้นะคะ อันนี้เป็นดอกหญ้านะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดอก ไม่ใช่ดอกไม้ ก็คือดอกดอกที่มันขึ้นตามทุ่งหญ้านะคะ สดๆสวยๆ พอทำเป็นช่อดอกไม้ก็แสนสวยทีเดียว สวยค่ะ สามีสุดที่รักเก็บมาให้ ดีใจก็เลยถ่ายเอาไว้ดู สวยมากเลยค่ะ อะไรจะรักภรรยาปานนั้น ตั้งแต่อยู่กันมาไม่เคยโรแมนติกอย่างนี้เลยนะเนี่ย สามี วันนี้โรแมนติกเก็บดอกไม้มาให้ เมื่อวานก็จอดรถเก็บดอกหญ้าให้ ดอกหญ้า นี่คือเมื่อวาน อันนี้ อันนี้คือของเมื่อวานนี้ที่เก็บให้ วันนี้เก็บมาเป็นช่อเลย โอ้ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ รักนะคะ คุณสามี